พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบห้าตอนไม่อาจทานการจู่โจม ที่เบื้องหน้าเรือหลักของเจิ้งเหอไม่หยุดยั้งชะงัก พุ่งชนใส่ท่าเรือเรือบัญชาการพอพุ่งผ่านเรือรบข้าศึกที่เข้ามารับหน้าสองลำ ยังมีเรือหาปลากับเรือพ่อค้าที่จอดเทียบท่าล้วนถูกบดขยี้กลายเป็นซาก รอจนเรือบัญชาการพุ่งผ่าน น้ำทะเลพลุ่งพล่านปั่นป่วน ชั่วครู่ค่อยปรากฏเศษไม้ลอยขึ้นมา เป็นสภาพที่น่าตระหนก น่าสะพรึงกลัวไปแล้ว เห็นเรือบัญชาการห่างจากท่าเรือร้อยกว่าวา ค่อยลดใบเรือลงมาทิ้งสมอขนาดใหญ่ลงจากสองฟากข้าง มิคาดยามนั้นเกิดข้อผิดพลาดสมอทางขวาทิ้งลงน้ำสมอทางซ้ายกลับติดคาไว้ เรือใหญ่เช่นนี้ยามเคลื่อนที่ยากลำบากคิดหยุดลงก็ลำบากเช่นกันถึงแม้ใบเรือล้วนลดลงมาแต่แรงเหนืดยังคงกระชากเรือไปข้างหน้านายท้ายประจำเรือของเจิ้งเหอเห็นผิดท่าจึงขยับหางเสือมหึมาเรือใหญ่หักเลี้ยวเข้าเทียบท่าสมอทางซ้ายสลัดวูบโซ่เหล็กคาไว้ค่อยคลายออกสมอขนาดใหญ่ไม่ได้ลงน้ำหากกวาดใส่ท่าเรือกวาดจากซ้ายไปทางขวาเฟยอิงหลุนชมดูจนตาค้างเห็นสมอตัวนั้นคล้ายอาวุธในมือของเทพสมุทรปอซื่อตุนซึ่งหมายถึงเทพสมุทรโพไซดอนถูกโยนขึ้นฝั่งไถคลาดจากซ้ายไปขวาที่ซึ่งสมอใหญ่กวาดผ่านปรากฏเศษแขนขาปลิวกระเด็นขึ้นฟ้าไพร่พลของเฉินจูอี้ที่ยืนอยู่หลังฝูงชนแซงเป็นขบวนต้อนรับถูกเจาะทำลายแตกเป็นช่องใหญ่ เรือบัญชาการเฉียดผ่านท่าเรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งทิศใหม่สมอทางขวาถูกดึงจนตึงส่วนสมอทางซ้ายหยุดค้างอยู่บนแผ่นดินใหญ่ปลายแหลมของสมอจมดินครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งปรากฏอยู่ใต้แสงอาทิตย์ถูกโลหิตชโลมจนแดงฉานเจิ้งเหอเกาะหัวเรือสองเท้าใช้วิชาถ่วงพันช่างตรึงร่างเอาไว้ออกคำสั่งแม่ทัพในกองที่คืบคลานขึ้นมาว่าขึ้นฝั่งไปทำศึกเห็นส่วนท้องของเรือเปิดออก ไม้กระดานของกาบเรือพาดกับท่าเรือ กดทับชาวบ้านที่รอต้อนรับอยู่เบื้องล่างจากนั้นม้าศึกจำนวนมากหือออกจากท้องเรือ คนบนหลังม้าถือดาบใหญ่หอกยาวสวมชุดเกราะหนังบังคับม้าออกจากเรือโถมขึ้นฝั่งเกาะกลางทะเลแห่งนี้ไม่เคยมีม้าลาหรือล่อมาก่อนโจรสลัดของเฉินจูอี้แม้เคยพบเห็นแต่นึกไม่ถึงว่าบนเรือยังมีทัพม้ายุทธวิธีที่ตระเตรียมไว้ไม่อาจใช้ออกพริบตานั้น ทัพม้าของต้าหมิงลงมือราวกับหั่นผักผ่าผลแตงเข็นฆ่าอย่างสมใจ ผู้คนท้องถิ่นที่เฉินจูอี้กะเกณฑ์มาถืออาวุธทื่อด้านไว้ในมือพอเห็นคนประหลาดขี่สัตว์ประหลาดเข็นฆ่าเข้ามาอย่างดุร้ายก็แตกฮือหลบหนีไป การสู้รบประชิดติดตัวยังคงเปิดฉากขึ้นเรือรบที่เสี่ยสินโดยสารมาอยู่ทางด้านซ้ายของกองเรือเนื่องเพราะเป็นเรือรบของฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่มีคุณสมบัติด้อยกว่าเรือรบที่ต่อจากอู่ต่อเรือหลงเจียงจึงไม่กล้าใช้ยุทธวิธีพุ่งชนดังนั้นพอเข้าใกล้เรือรบของศัตรูก็ซัดขอเกี่ยวตะขอด้ามยาวออกบุกขึ้นเรือของศัตรูไพร่พลประจำเรือรบลำนี้ความจริงเป็นโจรสลัดถนัดไปในทางต่อสู้ระยะประชิดพอบุกขึ้นเรือศัตรูก็ร่ำร้องคำฆ่าเหยียบย่ำดาดฟ้าเรือใช้ดาบขวานที่เย็นเฉียบปลิดชีวิตของศัตรูยากนักที่ทัพหมิงยอมสู้รบแตกหักกับพวกมันเหล่าโจรสลัดก็มีโอกาสระบายออกเรือโจรสลัดที่ถูกปืนใหญ่ยิงถล่มจนเอียงกระเทเล่ลำหนึ่งก็เทียบใกล้เข้ามาโจรสลัดที่รอดตายร่ำร้องพลางโถมขึ้นเรือสีหูก็นำไพร่พลที่เหลือชักดาบเข้าปะทะสูอิงขอบตาร้อนเผาเหลียวมองดูเสี่ยสินเอ่ยปากว่าเราแย่เสี่ยสินทราบว่าซี่เปาหมายถึงเซลล์ของซูอิงแฝงความพยศดุร้ายมันก็ยินดีเห็นนางกลับคืนสู่ท่วงท่าอันองอาจของซันตังเจียหัวหน้าคนที่สามของเกาะแก่งคู่จึงยิ้มเล็กน้อยกล่าวคำไปพลางก็ซัดดาบยาวออกมา ถึงแม้อนุญาตให้ซูอิงเข้าร่วมการศึกทั้งทราบว่านางมีฝีมือเป็นเลิศแต่เสี่ยสินยังคงรั้งนางอยู่ข้างกายทำหน้าที่ดูแลนางค่อยวางใจได้เสี่ยสินนำซูอิงโถมออกไปถึงบันไดพอเหลียวหน้ามองก็เห็นถังไส้เอ๋อติดตามมาจึงถลึงตาใส่ตวาดว่ารออยู่ข้างบน ถังไส้เอ๋อไม่ทราบค้นหากระบี่เล่มนี้จากที่ใด คนชานตุงนิยมการต่อสู้ บิดานางก็เป็นสาวกนิกายบัวขาวดังนั้นถังไส้เอ๋อฝึกวิชาฝีมือตั้งแต่เล็กเพียงแต่ไม่มีโอกาสใช้ออกจึงคิดทดลองดูเสี่ยสินกล่าวสำทับว่ารออยู่ข้างบนหากไม่เชื่อฟังจะตีก้นเจ้าจนแหลก จากนั้นก็นำซูอิงลงบันไดเข้ามาร่วมวงต่อสู้ บนพื้นเรือเต็มไปด้วยคราบเลือดเป็นเมือกเสียงคมดาบคมขวาน ฟันใส่เลือดเนื้อประกายอาวุธแลบแปลบปลาบโลหิตบนพื้นเรือขยายวงกว้างออกไปเสี่ยสินสองสามีภรรยาสู้เคียงบ่าเคียงไหลที่ข้างกายบังเกิดเสียงศัตรูขู่คำรามก่อนตายจากนั้นก็ล้มตายลงกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งฉุนเฉียว โจรสลัดผู้หนึ่งฟุบอยู่ที่กลาบเรือขณะที่มันกระโดดขึ้นเรือมาก็ถูกทหารหมิงใช้ขวานจามศีรษะจนหลุดไปแถบหนึ่งจนมันสมองไหลทะลักออกมาที่ด้านข้างนอนไว้ด้วยทหารหมิงหลายนายสองตาเบิกค้างในดวงตาสะท้อนภาพการต่อสู้ฉากหนึ่งเสี่ยสินฟันร่างโจรสลัดผู้หนึ่งขาดสะพายแล่งในดาบเดียวจากนั้นเตะโจรสลัดที่เข็นฆ่าใส่ซูอิงล้มลงซูอิงก็สืบเท้าออกไปฟันศีรษะของมันลงมาเสี่ยสินกวาดตามองดูว่าทหารหมิงใดตกอยู่ในห้วงคับขันกลับเห็นถังไส้เอ๋อถือกระบี่สั้นเล่มหนึ่งมือซ้ายซัดควันสีเหลืองกลุ่มหนึ่งโจรสลัดที่ด้านตรงข้ามผู้หนึ่งส่งเสียงไอออกมาไอจนน้ำมูกน้ำตาไหลพราก พลันก็โยนดาบทิ้งยกมือตะกุยใบหน้าตัวเองที่ใบหน้ากลับถูกกระบี่แทงใส่จากนั้นถังไส้เอ๋อหมุนตัวหลบเลี่ยงจากเครื่องกวานที่กองสุมด้วยเส้นเชือกพอยื่นมือกระตุกเชือกโจรสลัดที่ไล่กวาดตามมาคนหนึ่งก็ถูกเชือกเกี่ยวล้มลงเฟยอิงหลุนควงขวานใหญ่เล่มหนึ่งโถมเข้ามาจัดการมันในขวานเดียว คมขวานฟันศีรษะของโจรสลัดนั้นแยกออกเป็นสองเสียงมันสมองและสายโลหิตฉีดพุ่งใส่หน้ามันเฟยอิงหลุนยกมือปาดเช็ดสะอึกเข้ารับหน้าโจรสลัดไม่ทันเงื้อมขวานขึ้นก็ส่งเสียงคำรามดุจสัตว์ร้ายสะกดโจรสลัดนั้นจนตะลึงลานเสี่ยสินตาทอประกายวูบมันดูไม่ผิดคนผู้นี้มิใช่พ่อค้าเร่ร่อนธรรมดาคนหนึ่งพ่อค้าไม่ฆ่าคนด้วยความชำนาญการถึงเพียงนี้หลังจากที่เห็นเลือดก็ไม่สะกิดนิสัยอันดุร้ายขึ้นมาที่แท้เฟยอิงหลุนเป็นโจรสลัดผู้หนึ่งเพื่อปกปิดศักฐานะมันความจริงสามารถซ่อนตัวไว้แต่ว่ามันทำไม่ได้นิสัยเคยชินทำให้มันไม่สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติถึงแม้ว่ามันฝากกายอยู่ในเรือของผู้อื่นก็ตามมันล่วงรู้ตั้งแต่เล็กว่าเมื่อเผชิญศัตรูไม่อาจหมุนตัววิ่งหลบหนีข้อบัญญัตินี้ฝังลึกอยู่ในห้วงสมองของมันในโลกตะวันตกหากว่าก่อนที่ผู้บังคับบัญชาจะออกคำสั่งท่านชิงหมุนตัววิ่งหนีกระโดดลงทะเลหลีกเลี่ยงจากการศึกฝ่ายตรงข้ามจะไม่ตามฆ่าท่าน การเข่นฆ่าไพร่พลที่หลบหนีหามีหน้ามีตาไม่แต่ว่าท่านพอหลบหนีท่านจะถูกเพื่อนพ้องทอดทิ้งแม้แต่คนทางบ้านก็เพิกเฉยต่อท่านทหารที่หลบหนีไม่ต่างกับตายแล้วชีวิตหลังจากนี้ต้องถูกเยาะเย้ยเหยียดหยามดังนั้นเมื่อใช้ชีวิตเป็นโจรสลัดนานปีก็เพราะเป็นสัญชาตญาณประการหนึ่งนั่นคือพอเผชิญศัตรูต้องโถมเข้าใส่เฟยอิงหลุนความจริงเป็นฉวนจางซึ่งหมายถึงกัปตันเรือของกองเรือโจรสลัดท่านหนึ่งเนื่องเพราะปฏิเสธการผนวกของโจรสลัดใหญ่ขุมหนึ่งจึงหลบหนีมาทางตะวันออกเพื่อความอยู่รอดกองโจรสลัดของเฟยอิงหลุนมีกำลังอ่อนด้อยมันความจริงเข้าใจว่าเมื่อมาถึงโลกตะวันออกจะเฉกเช่นกับปลาได้น้ำสุดท้ายพอมาถึงค่อยทราบว่าโจรสลัดตะวันออกยังยิ่งใหญ่กว่าโจรสลัดของสถานที่ของมันเมื่อมาถึงโลกตะวันออกมันไม่มีที่ยังเท้าทรงกายได้แต่เลือกเข้าร่วมกับโจรสลัดที่กล้าแข็งที่สุดคนผู้นั้นย่อมเป็นเฉินจู่อี้ หลังจากเข้าร่วมกับเฉินจู่อี้แนวความคิดของตะวันออกกับตะวันตกเกิดความขัดแย้งกันเมื่ออยู่บนเรือโจรสลัดตะวันตกฉวนจางไม่มีอำนาจเด็ดขาดมีแต่การสู้รบค่อยมีอำนาจสั่งการส่วนเรื่องอื่นต้องออกเสียงลงมติยกตัวอย่างเช่นการมาเสี่ยงโชคทางตะวันออกต้องได้รับฉันทานุมัติจากโจรสลัดทั้งหมดในสถานที่ของมันแม้แต่อาหารก็แบ่งสรรปันส่วนกันทรัพย์สินที่ปล้นชิงมาก็แบ่งเฉลี่ยกันฉวนจางเพียงได้เพิ่มอีกส่วนหนึ่งแต่เฉินจู่อี้เพียงหยิบยื่นให้แก่สมุนสักเล็กน้อยเหล่าสมุนก็สำนึกเต็มตื้นข้อแตกต่างนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบกันแต่ว่าพฤติการของโจรสลัดตะวันออกก็เป็นที่ขัดตาของมันยกตัวอย่างโจรสลัดตะวันตกไม่ชักธงโจรสลัดหากชักธงโจรสลัดเรือพ่อค้าพบเห็นแต่แรกย่อมชิงหลบหนีแต่โจรสลัดตะวันออกชักธงโจรสลัดอย่างผ่าเผยราวกับมีข้ออ้างในการยกทัพมาก็มีป่านอีกประการโจรสลัดตะวันตกห้ามเล่นพนันลักขโมยและชกต่อยบนเรือยิ่งห้ามข่มขืนและกระทำชำเราสตรีผู้ฝ่าฝืนต้องตายตรากฎควบคุมผู้คนบนเรือเช่นวินัยทหารส่วนกลุ่มโจรสลัดของเฉินจู่อี้ไม่มีข้อห้ามอันใดสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าแก่มันยิ่ง จนใจที่ยามนั้นเฉินจู่อี้เกิดความคิดอ่านต่อมันตอนนั้นเฉินจู่อี้เตรียมเข้าสังกัดป๋อหลินปันอ๋องไม่ต้องการกลุ่มโจรสลัดเล็กๆของมันอีกเฉินจู่อี้เข้าใจว่าเฟยอิงหลุนปล้นชิงมาจากตะวันออกสมควรเก็บสะสมเงินทองมากมายจึงคิดปลดลาจากเครื่องโม่ฆ่าทิ้ง ทำกำไรสักรอบหนึ่ง สวรรค์จึงทราบว่าโจรสลัดตะวันตกไม่เก็บหอมรอมริบเช่นโจรสลัดตะวันออกพวกมันไม่ได้สะสมทรัพย์สินแล้วซุกซ่อนอยู่ที่จินอินเต่าอันใดซึ่งจินอินเต่าหมายถึงวรรณกรรมตะวันตกเรื่องขุมทรัพย์เกาะมหาสมบัติโจรสลัดวันนี้มีชีวิตอยู่ไม่ทราบพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรขอเพียงมีเงินอยู่บ้างก็ร่ำสุราเที่ยวสตรี จับจ่ายออกไปจนหมดสิ้นสุดท้ายเฉินจูอี้พบกับความผิดหวังเฟยอิงหลุนก็สูญเสียเรือและผู้คนบนเรือทั้งหมด มันโชคดีที่รอดตายไม่คาดหวังจะมีโอกาสแก้แค้นมหาโจรเช่นเฉินจูอี้เพียงคิดกลับคืนสู่มาตุภูมิชีวิตเร่ร่อนที่ต่างแดนยากทนทานรับได้ เนื่องเพราะมันเป็นโจรสลัดที่พลาดท่าเสียทีโจรสลัดตะวันออกดังนั้นล่วงรู้นิสัยใจคอของเฉินจูอี้หวั่นวิตกว่าเฉินจูอี้วางแผนอุบายแต่ก็หวั่นเกรงว่าหากเปิดเผยศักดิ์ฐานะตนเองจะถูกทหารหมิงประหารชีวิตตอนนี้เห็นทั้งสองฝ่ายสู้รบกัน ความเป็นไปได้ที่ตนเองจะเปิดเผยศักดิ์ฐานะค่อยลดลงจึงฉวยโอกาสระบายแค้นในอก ขณะที่หน่วยสอดแนมที่เฉินจูอี้ส่งออกมานอกอ่าวปลอมตัวเป็นชาวประมงคอยสังเกตการเห็นเรือรบต้าหมิงแล่นเข้าสู่อ่าวจึงรีบรุดไปแจ้งต่อเรือรบที่รอปิดปากทางเข้าอยู่ทะเลด้านนอกทั้งสิบลำเมื่อเรือรบเหล่านั้นแล่นมาถึงเห็นบนผิวทะเลลอยไปด้วยเศษไม้ผุพังยังมีศพลอยเกลื่อนกลาดภายในอ่าวยังมีเรือแตกที่เผาไหม้ไม่หมดสิ้นส่วนลึกของอ่าวจอดไว้ด้วยเรือรบนับไม่ถ้วนล้วนแต่ชักธงของต้าหมิง บนฝั่งไม่มีการต่อสู้อีกมีเพียงผู้คนบางคนกำลังขนย้ายซากศพ เพียงชั่วระยะเวลาอันสั้นผงคลีคละคลุ้งก็สงบลงเฉินจูอี้ที่เตรียมปล้นชิงกองเรือต้าหมิง ไม่รอให้กำลังซุ่มซ่อนของมันรุดมาก็ล่มสลายหมดสิ้น หัวหน้าขบวนโจรสลัดสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บออกคำสั่งว่า หันหางเสือออกไปยังอ่าวใต้เสาะหาซื้อจิ้นชิง หลบหนีไปด้วยกัน